การดื่มน้ำเข้าไปเยอะๆในแต่ละวันเนี่ยมันดีจริงเหรอสวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะครับผมมาในคลิปนี้ครับผมต้องบอกก่อนว่าเป็นคลิปที่ผมทนไม่ไหวแล้วครับผมต้องทำคลิปนี้ขึ้นมาครับผมสาเหตุครับผมอันเนื่องมาจากว่ามันเป็นอะไรที่แบบได้ยินหนาหูมากขึ้นเรื่อยๆครับผมเกี่ยวกับเรื่องของการดื่มน้ำครับผมจริงๆเนี่ยนะครับต้องบอกก่อนว่ามันจะมีเขาเรียกกลุ่มคนกลุ่มใหญ่ๆนะครับผมกลุ่มหนึ่งที่แบบเหมือนเป็นลักษณะว่าโคชชิ่งกันครับผมว่าเฮ้ยถ้าอยากจะลีนอยากจะแห้งอยากจะหุ่นดีอยากจะผอมเนี่ยนะครับผมให้ดื่มน้ำวันละเยอะๆนะครับดื่มเยอะๆไปเลยครับผมวันละ6ลิตร7ลิตร8ลิตรบางคนเนี่ยเอามาคุยเลยนะครับผมว่าดื่มน้ำวันละ8-9ลิตรหรือ10ลิตรต่อวันนะครับแล้วก็แบบเหมือนมาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะประกาศให้โลกได้รู้ว่าฉันกินน้ำเยอะฉันเลยหุ่นดีนะครับผมต้องบอกก่อนนะครับการดื่มน้ำเนี่ยครับผมมีประโยชน์กับเราจริงๆครับแต่ว่าการโคชชิ่งหรือว่าการแนะนำในลักษณะนี้ครับผมไม่เป็นผลดีต่อสุขภาพของผู้ที่ได้ยินได้ฟังข้อมูลเหล่านี้นะครับหลายคนครับผมไม่ทราบถึงเบื้องลึกเบื้องหลังของการดื่มน้ำเยอะเพื่อที่ทำให้แห้งครับจริงๆต้องบอกก่อนว่าไอการดื่มน้ำเพื่อทำให้ตัวของ ผู้ที่ดื่มเนี่ยครับผมมีความแห้งลงหมายถึงว่ามีความลีนลงครับผมน้ำบนผิวหนังน้อยลงครับมันมาจากโลกของนักเพาะกายนะครับ การโหลดน้ำครับผมหรือสิ่งที่นักเพาะกายเรียกว่า water manipulation นะครับก็คือการกำหนดน้ำนะผมในการที่เราเตรียมตัวที่จะไปขึ้นเวทีนะครับซึ่งนอกเหนือจากเรื่องของ water manipulation แล้วมันยังมีสิ่งที่เรียกว่า minerals manipulation ด้วยคือการกำหนดแร่ธาตุในการที่เราจะใช้ในช่วง peak week ก็คือในช่วงที่เราเตรียมตัวที่จะขึ้นประกวดในสัปดาห์สุดท้ายนะก่อนที่จะขึ้นเวทีครับผมนะครับแต่มันจะมีคนกลุ่มใหญ่กลุ่มหนึ่งเลยครับที่แบบเหมือนโคชชิ่งกันแนะนำกันว่าจะต้องดื่มน้ำในปริมาณสูงๆเนี่ยครับผมเป็นเดือนๆเพื่อที่ให้แห้งเพื่อที่ให้มีหุ่นที่ลีนเพื่อที่ให้แบบเห็นซิกแพคชัดๆนะครับผมพูดเลยว่าคือมันไม่ใช่นะเว้ยมันไม่ใช่มันไม่เป็นความจริงนะครับเดี๋ยวผมมาเล่าเบื้องลึกเบื้องหลังว่าทำไมนะครับผมเราถึงต้องดื่มน้ำในปริมาณเยอะสำหรับนักเพาะกายครับผมและทำไมบุคคลธรรมดาไม่ควรที่จะดื่มตามนักเพาะกายครับผมเดี๋ยวมาฟังกันว่ามีอะไรบ้างครับก่อนอื่นครับผมต้องบอกก่อนว่าการดื่มน้ำเป็นเรื่องที่ดีครับผมนะครับน้ำเป็นส่วนประกอบหลักของร่างกายครับผมมันกินพื้นที่ทั้งหมด 70% ในเซลล์ของร่างกายคือพูดง่ายๆว่ามันเป็นสารประกอบหลักเลยแหละในร่างกายของเราครับผมไม่ว่าจะเป็นในเลือดในเซลล์ต่างๆครับผมในอวัยวะต่างๆของร่างกายเราต้องอาศัยน้ำครับผมน้ำเป็นส่วนสำคัญครับที่ทำให้อุณหภูมิของร่างกายมีความเป็นปกตินะครับช่วยทำให้เราไม่มีอาการท้องผูกนะครับช่วยทำให้ฟังก์ชันพื้นฐานของร่างกายเนี่ยยังคงมีความปกติอยู่และที่สำคัญคือมันช่วยขับของเสียออกจากร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพผมจากการดื่มน้ำนะครับแต่การดื่มน้ำมากจนเกินไปครับผม เขาเรียกมันว่า overhydration ครับผมไม่เป็นผลดีต่อร่างกายนะครับมันทำให้เกิดสภาวะเขาเรียกว่า hyponatremia ก็คือเป็นสภาวะที่ร่างกายสูญเสียโซเดียม หรือการที่น้ำเนี่ยมันเข้าไป dilute หรือว่าไปทำให้โซเดียมในร่างกายของเรามันมีการเจือจางลง และมีปริมาณที่น้อยกว่าที่ร่างกายเนี่ยจะรับไว้ได้พูดง่ายๆว่าคือการดื่มน้ำเยอะๆเนี่ยทำให้โซเดียมในร่างกายของเรามันเจือจางลงนะครับผมปัญหาจะเกิดคือมันสามารถทำให้คุณตายได้จริงๆครับผมตายได้ คุณไป search มาเลยคำว่า hyponatremia ครับผมจะเขียนตัวหนังสือไว้ด้านล่างตรงนี้นะครับ ไป search ดูได้เลยว่าอาการนี้สามารถทำให้คุณตายได้จริงๆครับผมนะครับ แต่ก่อนที่ผมจะเล่าให้ฟังเรื่องของ hyponatremia นะครับผมขอพูดถึงเรื่องของ water manipulation ก่อนนะครับผม water manipulation หรือว่าการกำหนดน้ำของนักเพาะกายผมเราจะทำในช่วง peak week ก็คือ 1 สัปดาห์ก่อนที่เราจะแข่งใช่ไหมครับ เราจะเริ่มทำการโหลดน้ำเนี่ยตั้งแต่วันแรกครับผมของการเตรียมตัวที่จะไปประกวดใช่ไหมครับหมายถึงว่าของการทำ peak week นะครับทีนี้เราจะค่อยๆเติมน้ำเข้าไปในระบบของเราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับผมเพื่อทำให้ฮอร์โมนที่ชื่อว่า aldosterone นะครับก็คือฮอร์โมนที่มันมีไว้เพื่อการเก็บกักน้ำในร่างกายนะครับผมมันลดระดับลงนะครับ คือต้องบอกก่อนหลายๆคนเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของอาการบวมน้ำนะครับผมสาเหตุหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเกิดอันนี้มาจากว่าเขาดื่มน้ำน้อยเกินไปนะครับการที่เราดื่มน้ำน้อยๆนะครับจะทำให้ระดับของฮอร์โมนอัลดอสเตอโรนมันสูงนะครับเมื่อระดับของฮอร์โมนอัลดอสเตอโรนมันสูง ร่างกายจะทำการเก็บน้ำเพื่อเจือจางสารพิษ หรือว่าของเสียบางอย่างในร่างกายของมันครับผมมันต้องการ balance ร่างกายต้องการ homeostasis ก็คือต้องการความ balance ของมันครับเมื่อเราดื่มน้ำน้อย ร่างกายจะมีระดับของอัลดอสเตอโรนที่สูงใช่ไหมครับร่างกายจะเก็บน้ำนะครับจะมีอาการบวมน้ำนะนักเพาะกายไม่ต้องการสิ่งนี้ครับผมมันทำให้ผิวเราเนี่ยนะครับผมมันไม่เห็นลายกล้ามเนื้อหรือลายกล้ามเนื้อของเรามันจางลงนะครับเพราะฉะนั้นในช่วง peak week นะครับผมในช่วงสัปดาห์สุดท้ายก่อนขึ้นประกวด เราจะทำการเติมน้ำเข้าไปครับผมโหลดน้ำเข้าไปค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปครับผมแต่ละคนมีสูตรไม่เหมือนกันนะครับบางคนใช้ระดับน้ำที่เสถียรบางคนค่อยๆไต่น้ำขึ้นไปนะครับแต่ระดับของการกินน้ำจะมากกว่าปกตินะครับเป้าหมายของเราคือต้องการที่จะหลอกให้ร่างกายเนี่ยผมลดระดับของฮอร์โมนอัลดอสเตอโรนลงนะครับก็คือทำให้ฮอร์โมนที่มันเก็บน้ำเนี่ยมันลดต่ำลงครับผมเราจะเจอว่าร่างกายจะมีการ flushing หรือว่ามีการขับน้ำเนี่ยออกจากตัวเราเนี่ยบ่อยมากแทบจะเรียกว่าคือในช่วงท้ายๆของสัปดาห์เนี่ยผมเราแทบจะฉี่ทุกๆครึ่งชั่วโมงเลยคือฉี่บ่อยมากๆฉี่บ่อยมากๆครับผมและถึงจุดหนึ่งครับผมวันที่เราจะประกวด วันที่เราแบบสมมติวันประกวดวันเสาร์ใช่ไหมวันศุกร์ตัดน้ำนะครับผมแต่ร่างกายเรามันยังฉี่อยู่อย่างต่อเนื่องทุกๆครึ่งชั่วโมงครับผมคุณจะเจอว่าในเช้าวันเสาร์ คุณจะแห้งลง ผิวหนังคุณมันจะแห้งลงครับผมลายกล้ามเนื้อของคุณมันจะโคตรชัดเลยจากการที่คุณกำหนดน้ำในช่วง peak week ครับเราต้องการเอฟเฟกเพียงแค่วันเดียวเท่านั้นก็คือวันเสาร์ เราไม่ต้องการเอฟเฟกระยะยาวครับผมเราไม่ต้องการเอฟเฟก long term ไม่ได้ต้องการเว้ยนะครับผมแน่นอนในช่วง peak week เราจะแห้งลงเรื่อยๆครับผมผิวหนังเราจะแห้งลงเรื่อยๆลายกล้ามเนื้อของเราจะชัดขึ้นเรื่อยๆเราจะสวยขึ้นเรื่อยๆหุ่นเราจะดูสวยขึ้นเรื่อยๆครับผมแต่เราต้องการหุ่นที่สวยที่สุดในวันที่เราแข่ง และจบสภาวะการทำ water manipulation คือจบครับผมคือไม่ทำอีกแล้วนะครับแล้วคือรอไปทำอีกทีคือเวทีหน้านะครับแต่นะครับผม การที่เราจะโหลดน้ำเข้าไปครับเราจะต้องมีการเติมโซเดียมหรือว่าการโหลดโซเดียมเข้าไปด้วยครับผมเพื่อไม่ให้ตัวของโซเดียมในกระแสเลือดเรามันมีการเจือจางนะครับปัญหามันจะเกิดขึ้นได้ถ้าเกิดว่าเรากินน้ำเข้าไปในปริมาณเยอะแล้วเราไม่กินโซเดียมครับผมมันจะทำให้เรามึนศีรษะมันทำให้เราอาเจียนมันทำให้เราแบบเหมือนชักแล้วเกิดอาการโคม่าได้เอางี้ก่อนนะครับผมสำหรับนักเพาะกายที่มีความรู้เขาจะสอนกันแบบนี้นะครับก็ต้องบอกอย่างนี้ว่ามันมีการ coaching แบบนี้จริงๆครับผมให้ดื่มน้ำเวลา6 7 8 ลิตรทุกวันเป็นเดือนๆนะครับผมบอกเลยว่า เลิกเหอะเลิกโค้ชแบบนี้เหอะผมว่าผมขอร้องนะครับผมเพราะว่าคืออย่างนี้ครับคือมันไม่ใช่ว่าผมถูกหรือใครถูกหรือว่ามีใครผิดอะไรไม่ใช่นะครับแต่คำแนะนำแบบนี้มันอันตรายมันน่ากลัวและมันไม่ดีต่อบุคคลอื่นนะครับผมคือต้องบอกก่อนว่านี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับสำหรับการ coaching การดื่มน้ำขนาดนี้นะผมเพราะว่าการดื่มน้ำในปริมาณสูงๆนะครับผมอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นนะครับทำให้เกิดสภาวะ hyponatremia นะครับคือสภาวะที่น้ำมันมีปริมาณมากจนเกินไปจนกระทั่งมันไป dilute หรือว่ามันไปทำให้ตัวของโซเดียมในร่างกายมันเจือจางนะครับโซเดียมมีบทบาทสำคัญในเรื่องของฟังก์ชันพื้นฐานต่างๆของร่างกายนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำงานของหัวใจการทำงานของกล้ามเนื้อหรือต่างๆครับผมโซเดียมมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งมันเป็นอิเล็กโทรไลต์โอเคไหมมันมีความสำคัญโอเคไหมครับหลายคนตัดโซเดียมทิ้งนะครับผมแล้วก็โหลดน้ำเข้าไปจะบ้านะครับผมมันทำไม่ได้นะครับคุณอาจจะทำให้คุณตัวเองมีปัญหาได้นะครับ อาการ hyponatremia นะครับจะเกิดขึ้นนะครับผมสภาวะมันจะเป็นดังต่อไปนี้คือถ้าเกิดคุณดื่มน้ำมากนะผมเป็นระยะเวลานานนะครับแล้วก็เจอว่ากินน้ำมากเกินไปคุณจะมีอาการมึนศีรษะก่อนอย่างแรกนะครับผม2เลยคือคุณจะเริ่มแบบเหมือน สับสนมึนหัวนะครับ3คือคุณจะเริ่มอาเจียนออกมาเป็นน้ำคุณจะอ้วกเป็นน้ำเลยอันนี้คือผมเคยเจอกับตัวแล้วนะผมอ้วกออกมาเป็นน้ำจริงๆนะครับ4เลยครับผมก็คือคุณจะเริ่มหมดเรี่ยวหมดแรงครับผมคุณจะเริ่มไม่มีแรงเนื่องจากว่าตัวของโซเดียมมันมีการถูก dilute หรือว่ามีการเจือจางลงครับผมมันทำให้ฟังก์ชันของกล้ามเนื้อมันแย่ลงนะครับและคุณจะเริ่มเป็นตะคริวนะครับสุดท้ายครับผมหลายๆคนเนี่ยถึงขั้นที่แบบเหมือนรุนแรงจริงๆก็คือจะหมดสติและเข้าสู่ขั้นโคม่าหรือมีอาการชักได้ครับผมเพราะฉะนั้นการดื่มน้ำในปริมาณสูงมากๆไม่เป็นผลดีต่อร่างกาย ซึ่งกลุ่มเสี่ยงครับผมสำหรับคนที่เสี่ยงที่จะเป็น hyponatremia มีดังต่อไปนี้ครับผมก็คือกลุ่มนักกีฬา endurance ทั้งหมดครับผมไม่ว่าจะเป็นนักวิ่งมาราธอนนักปั่นจักรยานนะครับผมหรือว่านักไตรกีฬานะครับหรือแม้แต่นักฟุตบอลหรือว่านักรักบี้หรือว่านักบาสเกตบอลที่แบบมันซ้อมหนักๆแล้วก็เสียเหงื่อเยอะๆครับผม นักกีฬาเหล่านี้ครับจะดื่มน้ำในปริมาณที่สูงมากอยู่แล้วนะครับผมในทุกๆวันนะครับแต่สิ่งที่นักกีฬาลืมไปก็คือบางทีเราดื่มน้ำอย่างเดียวดื่มเข้าไปเนี่ยหลายลิตรมากครับผมแล้วก็ไม่ได้เติมโซเดียมเข้าไปนะครับก็คือบ่อยครั้งเนี่ยถ้าโชคดีเราได้เจอว่าตะคริวแดกจบแค่นั้นนะครับแต่บางคนเนี่ยมีอาการหมดสตินะครับผมแล้วก็มีอาการที่แบบเหมือน balance ของโซเดียมมันสูญเสียไปเพราะฉะนั้น คำแนะนำของผมนะคือนักกีฬาครับผมควรดื่มน้ำที่มีเกลือแร่เข้าไปด้วยนะครับควรพกเกลือแร่ไปด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกอะไรอะ ไอ้เครื่องดื่มเกลือแร่ทั้งหลายแหล่ยี่ห้อต่างๆผมไม่พูดชื่อยี่ห้อแล้วกันนะครับแต่ให้คุณเตรียมไว้นะผมเพื่อให้ระดับของโซเดียมในกล้ามเนื้อแล้วก็ในร่างกายของคุณมันมีความ balance โอเคไหมไม่ใช่แค่ดื่มน้ำอย่างเดียวนะครับอันนี้คือไม่ดีนะอันนี้คือแนะนำนะครับเพราะงั้นนะผม การที่เราดื่มน้ำเยอะนะครับไม่เป็นผลดีผมการันตีตรงนี้ผมฟันธงตรงนี้เลยครับผมเชื่อว่าตอนนี้หลายๆคนเนี่ยเริ่มจะสงสัยแล้วอ้าวแล้วปริมาณน้ำที่มันเหมาะสมจริงๆเนี่ยนะครับสำหรับคนเราเนี่ยนะครับในการที่จะดื่มในแต่ละวันเนี่ยมันคือควรจะปริมาณเท่าไหร่ก็ไหนเขาบอกว่าให้ดื่มน้ำเยอะๆไอ้โค้ชปูมันจะได้ผิวสวยมันจะได้หุ่นดีมันจะได้มีระบบเผาผลาญที่เร็วนะครับผมบอกเลยครับผมอันนี้ผมอิงตาม งานวิจัยนะครับผมของ US National Academy of Science Engineering and Medicine นะครับผมเขาได้ทำการสรุปเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องของปริมาณการดื่มน้ำของทั้งชายและหญิงครับผมนะครับซึ่งง่ายมากๆนะครับผมสำหรับผู้ชายครับผมปริมาณการดื่มน้ำที่เหมาะสมคือวันละ 3.7 ลิตรนะครับส่วนของผู้หญิงครับผมจะอยู่ที่ 2.7 ลิตรต่อวันครับผมนี่คือปริมาณที่เหมาะสมแล้วนะครับซึ่งน้ำ 3.7 ลิตรสำหรับผู้ชายและ 2.7 ลิตรสำหรับผู้หญิงนะครับผมนี่คือรวมน้ำที่เรากินจากอาหารเข้าไปแล้วด้วยนะครับซึ่งโดยเฉลี่ยครับผมในแต่ละวันคนเราจะได้รับน้ำจากอาหารเนี่ยไม่ว่าจะเป็นจากน้ำซุปหรือว่าจากน้ำที่มาจากตัวของอาหารเองเนี่ยหรือจากเนื้อสัตว์อะไรก็ตามเนี่ยครับผมจะอยู่ที่ประมาณ 20% ต่อวันอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นการดื่มน้ำของคุณครับผมนะครับก็คือควรดื่มแต่พอดีแหละนะครับผมหลายคนก็คือ วัดบรรทัดฐานไว้ว่าดื่มวันละ8แก้วอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับแต่ว่ายังไม่แม่นเท่าไหร่นักนะครับถ้าจะให้ดีนะครับผมก็คือให้อยู่ที่แบบเหมือน3ลิตรถึง4ลิตรอันนี้สำหรับผู้ชายนะ3ถึง4ลิตรถือว่าโอเคนะครับส่วนผู้หญิงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2.5 ถึง 3 ลิตรก็ถือว่าโอเคครับอยู่ใน range นี้ถือว่าโอเคแต่สำหรับคนที่ออกกำลังกายเป็นประจำและเสียเหงื่อเป็นประจำครับผมเสียเหงื่อมากนะครับปริมาณการดื่มน้ำที่เหมาะสมคือเอาน้ำหนักตัวตั้งนะครับหารโดย 23 นะครับผมจะได้ปริมาณของน้ำที่คุณต้องการในแต่ละวันเช่นชายน้ำหนักตัว 69 กิโลกรัมครับผมต้องการดื่มน้ำวันละ 3 ลิตรอะไรประมาณนี้ครับผมหรือว่าสำหรับคนที่มีน้ำหนักตัวที่เยอะกว่านั้นครับผมแล้วก็เสียเหงื่อมากๆครับก็จะต้องดื่มน้ำในสัดส่วนที่มากกว่า 3.7 ลิตรที่เป็นคำแนะนำจากงานวิจัยนั่นเองครับผมเพราะงั้นนะครับก็คือให้คุณเอาน้ำหนักตัวตั้งนะครับแล้วก็หารด้วย23นะเพราะเนื่องจากว่า โดยหลักการแล้วครับผม สำหรับคนที่ออกกำลังกายครับมวลร่างกาย 23 กิโลกรัมต้องการน้ำอย่างน้อย 1 ลิตรเพื่อทำให้เกิดฟังก์ชันที่ดีครับผมเพราะฉะนั้นผมฝากตรงนี้เลยนะสำหรับคนที่ coaching เรื่องของการดื่มน้ำวันละ 7 8 9 ลิตรครับผมไม่เอาดิไม่เอาไม่โค้ชแบบนี้ดินะครับผมขอร้องเลยมันไม่ดีครับผมนะครับ ควรไปศึกษาการดื่มน้ำให้มากกว่านี้การดื่มน้ำมันดีแน่นอนครับผมมันดีต่อสุขภาพเรามันดีต่อร่างกายของเราแน่นอนครับผมแต่การที่แบบบอกให้ดื่มน้ำมากขนาดนี้ผมมันเป็นการชี้ทางให้คนอื่นเขาไปเจอกับปัญหาโอเคไหมบางคนนะถ้าเกิดว่าเขาแบบเหมือนเจอปัญหาหนักๆแล้วเกิดเสียชีวิตขึ้นมาผมยังไม่กล้าแนะนำเลยว่าให้ดื่มแบบวันละ7 8 9 ลิตรอะนักกีฬาที่ผมดูแลเอางี้ก่อนนักกีฬาเพราะการที่ผมดูแลผมจะให้โหลดน้ำแค่อาทิตย์เดียวแค่7วันนะผมแล้วพอโหลดเสร็จปุ๊บคือมึงจบโอเคแล้วผมก็บอกสัดส่วนของการโหลดโซเดียมว่าต้องโหลดโซเดียมเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่นะผมและจะต้องตัดมันตอนไหน โอเคไหมนะครับผมแต่การที่ให้โหลดน้ำเป็นเดือนๆครับผมไม่โอเคและการโหลดน้ำเป็นแล้วคือจริงๆมันจะมีอีกอันหนึ่งก็คือให้โหลดน้ำเยอะไม่พอครับผมยังให้ตัดโซเดียมด้วยเพราะเขาเชื่อว่าการทานโซเดียมจะทำให้เราบวมน้ำเพราะงั้นก็ตัดโซเดียมทิ้งไปแล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆมันก็ตายดีวะมันก็ไม่รอดดีวะนะครับผมบอกเลยว่าไม่เอาครับอันนี้คือของขึ้นจริงๆนะเนี่ยนะครับ ฝากเอาเลยครับผมสำหรับการดื่มน้ำครับผมน้ำมันดีจริงๆนะผมสรุปตรงนี้นะครับผู้ชายดื่ม 3.7 ลิตรต่อวันครับผมผู้หญิงดื่ม 2.7 ลิตรพอแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นนักกีฬาหรือว่าออกกำลังกายเป็นประจำครับผมให้ใช้น้ำหนักตัวครับผมหาร 23 นะครับจะได้น้ำที่คุณต้องการในแต่ละวันที่โอเคที่สุดแล้วนะครับผมการดื่มมากไปกว่านั้นนะครับต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญนะครับผมคอยดูแลแล้วก็คอย guideline ว่าคุณจะต้องดื่มน้ำเท่าไหร่ถ้าเกิดคุณจะโหลดน้ำใช่ไหมใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ในการโหลดแล้วก็ต้องใช้โซเดียมเท่าไหร่ในการแบบเหมือนทำให้ตัวของฟังก์ชันของร่างกายมันมีความเป็นปกติโอเคไหมครับมันคือตรงนี้แหละนะครับผมมันคือสิ่งสำคัญที่คุณจะต้องรู้ให้ได้นะครับผมที่คุณจะต้องรู้ไว้นะครับผมก็ฝากไว้เลยครับก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือคุณชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่ผมจะนำเสนอในทุกๆสัปดาห์นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ